มีคนบอกว่า ภูมิธรรมเวชยชัยมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพียงประมาณ2 เดือนมีผลงานมากกว่าอนุทินชาญวีรกูล ที่ดำรงตำแหน่งมท.1มาประมาณ2 ปี เปรียบเทียบกันเห็นได้ชัดคัด สัปดาห์แรกก็บุกทลายบ่อนเถื่อนที่สะพานใหม่ย้ายห้าเสือออกไป ไม่รู้ร้อนรู้หนาวทั้งมหาดไทย ทั้งกรมการปกครองทั้งตำรวจไม่ได้ครับ เร็วๆนี้ที่ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ธัญบุรีเห็นไหมล่ะครับ โอ้โหเปิดผับเถื่อนมีการจับยาเสพติดตรวจ เยาวชนคนหนุ่มสาวมีฉี่สีม่วง ย้ายนายอำเภอย้ายห้าเสือ ทั้งตำรวจทั้งกรมการปกครองนี่คือผลงานที่เห็นชัดเจน ผลงานอีกอันหนึ่งที่ประชาชนให้กำลังใจคือเรื่องเขากระโดงครับ ชัดเจนเด็ดขาด อนุทินนั่งแช่อยู่มา2 ปีไม่กระดุกกระดิก เขากระโดงเลยจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบแต่ประชาชนทราบหมดแล้ว ภูมิธรรมเวชยชัยครับสั่ง ให้ปฏิบัติ ตามคำพิพากษาของศาลฎีกาและ คำพิพากษาคำวินิจฉัยของศาลปกครอง เขากระโดงจบแล้วครับ จบแล้วจะคอยดูเนวินหรือกฎหมายใครใหญ่กว่า เขากระโดงของข้าหรือของหลวง จะห้อยโหนโพลธนาแกมหลอกลวง เพื่อให้พ้นบาดบ่วง รุกล้ำมาก็ให้มันรู้ไปครับ ให้กำลังใจภูมิธรรมเวชยชัยครับ ทำตามกฎหมายให้เด็ดขาดให้สังคมประชาชนมีที่พึ่งบำบัดทุกข์บำรุงสุขเปรียบเทียบรู้อย่างนี้เอาหนูออกตั้งนานครับ <laughs>